สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนไปดูวิธีการเปิดถ้ำคราฟเบ็ดนะครับ อย่างแรกเลย ให้ทุกคนมาเริ่มต้นที่เกาะ Ancient ครับ มันจะมีชิ้นส่วนทั้งหมด สี่ ชิ้นที่เราต้องไปหาครับ โดยชิ้นแรกนะครับ จะอยู่ในน้ำครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เราจะได้มาจากวิธีการตกปลาเท่านั้นครับ ถ้าใครมีเรดาร์ก็กดเรดาร์ครับ เพราะว่ามันจะได้จากแถบม่วงแถวนี้เท่านั้นครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะมันออกยากมากครับ ของผมก็ประมาณ สิบ นาทีถึงจะได้ พอได้มาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอัญมณีสีม่วงครับ ประมาณนี้เลย ส่วนหินต่อไปนะครับ เราจำเป็นต้องให้เซิร์ฟนั้นติดสถานะ Eclipse หรือว่าเราสามารถใช้โทเทมได้ครับ โทเทมนะครับ สามารถซื้อได้จากเกาะนี้เลยครับ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าหินนี้เอายังไง ให้ทุกคนโหนสลิงตามมาเลยนะครับ มันจะอยู่จุดบนสุดของเกาะนี้เลยครับ พอเราขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นชิ้นส่วนสีส้มครับ หลังจากที่คนได้แล้วให้ทุกคนเดินมาตรงข้างหลังภูเขาเลยครับ ให้ทุกคนสังเกตเหลี่ยมหินตรงนี้นะครับ พอเห็นแล้วก็เดินลงมาได้เลย มันจะมีชิ้นส่วนซ่อนอยู่อีกชิ้นครับ จะมีเบ็ดขายกับโทเทม Eclipse ขายครับ พอทุกคนได้ครบ สี่ อันแบบนี้แล้ว ให้ทุกคนกลับมาที่จุดเริ่มต้นครับ ถ้ำจะอยู่ตรงชิ้นส่วนอันแรกที่เราเก็บครับ ให้เรากดลงไปได้เลย ลงมาแล้วมันก็จะมีแท่นทั้งหมด สี่ แท่นครับ เราสามารถใส่เองให้ครบก็ได้หรือว่าให้คนอื่นช่วยใส่ก็ได้ครับ แต่ตอนเราจะเปิดเราจำเป็นต้องมี สี่ คนในการเหยียบนะครับ ถ้ายังไม่มีเพื่อนในเซิร์ฟนั้นอย่าเพิ่งใส่นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่แล้วไม่มีใครเหยียบให้ พอเราย้ายเซิร์ฟไป เราก็ต้องไปเก็บชิ้นส่วนมาใหม่ครับ อันนี้ผมใส่ครบแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ V ก็เลยไม่มีเพื่อนครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกทีตอนที่มีคนมาช่วยเหยียบแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องๆในไลฟ์สดที่มาช่วยกันเหยียบด้วยนะครับ พอทุกคนเหยียบแล้วถ้ำก็จะเปิดแบบนี้เลยครับ ส่วนใหญ่เบ็ดที่นี่จะมีเวลห้าร้อยขึ้นไปครับถึงจะคราฟได้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ